เข้มแข็งเข้าไว้นะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ค่ะเป็นคนสุพรรณบุรีเองด้วย
ต้องเชียร์เยอะๆหน่อยนะฮะอ่ะต่อไปเป็น เซนติเมตรนะครับ อำเภอเวทีนะครับ เราจะขอย่นกระชับเวลาขึ้นมา กว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เรามี
ใช่
VTR ไปแล้ว8 นาที
ใช่
เราได้ชมน้องสาวงามทั้งหมดเนี่ยทั้งในรูปแบบชีวิตปกติและในชุดตะเบงมารใน น้องเนยอายุ 18 ปี จากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อายุ 24 ปีค่ะ ภูมิลำเนาจังหวัดอุดรธานี สัดส่วน 30 ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 นะคะ
เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งมีสีสุข
ค่ะ
มีทั้งเงินมีทั้งทองนะฮะได้ประโยชน์มากนะ
ยิ่งได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ยังขายอยู่นะคะใครไม่มีเงินสดเรามี QR code นะคะ
เดี๋ยวใช้
เดี๋ยวเราให้เวลาอีกสัก สาวงามผู้เข้าประกวดชาวจังหวัดสุพรรณบุรีรีบเลยนะคะ
รีบเลยนะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้โห ให้กี่ท่านครับแจกกี่ท่านครับ
โอเค
ท่านเดียวไปเลยเต็ม
รู้แล้วล่ะตำแหน่งนี้รู้แล้วล่ะ
ๆท่านเดียวไปเลยเต็มๆนะฮะ ม้ามืดแซงทุกโค้งมาเลยนะฮะ
โอ้โห
เรามานับพร้อมๆกันดีกว่าอ่ะ
ฮะ
5
เยี่ยมจะการสนับสนุนเข้ามาด้วยนะคะ
ครับเมื่อกี้ 40,000
โอ้บ้านเมืองเราเราไม่รักใครจะรัก บ้านเมืองเขาเขายังรักในศักดิ์ศรี บ้านเมืองเราให้เขารักคนไม่ดี บ้านเมืองเราบ้านเมืองหนีสุพรรณบุรีประเทศไทยขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยกองเชียร์นั่นทุกเลขเลย โอเค เดี๋ยวให้คณะกรรมการไปทำงานสักครู่หนึ่งรับรางวัลขวัญใจคุณสุพรรณได้แก่ 41 ค่ะนางสาวพันบุรีขึ้นมอบสายสะพายและมอบ เดี๋ยวฝากพี่กลมประกาศได้เลยมือหน่อยนะคะ
คำถามนี่คือเขาตอบดีนะ
ค่ะ
ตบด้วย
และ
ได้แก่หมายเลข 20 ครับ นางสาวศิริกานต์ วิเชียรศรี น้องลูกน้ำครับ เอี่ยมอำภาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้มอบรางวัลธิดาดอนเจดีย์ประจำปี 2567 นี้นะครับ
ธิดาดอนเจดีย์ไปด้วยเลย
ครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะขอเรียนเชิญ ถ้ามาอีกปีหน้าเอาโทรโข่งมาด้วยนะ
ต้องขอบอกว่า
ไม่นะคะอีกแล้วหมดปึกนี้เราจะหยุดไว้ก่อนรีบมาเอาก่อนฮะ
เดี๋ยวท่าน พัดลมถ้าท่านได้ไปแล้วนะฮะจากกาชาดของเรา5 ใบแถม1 ใบ
หมดแล้ว
ไปแล้วท่านนายอำเภอเดินริ้ว
ได้เป็นนักร้อง
ใครมีเลข
รอน้องเจ๋งน้องเอาแป๊บนึงนะ คนไหนกำลังดื่มน้ำอยู่นะ